โดยทั่วไป สวงสวรรค์จะคัดเลือกเจ้าที่โดยเลือกจากศัพท์พูดแห่งต้นไม้ใบหญ้า แต่ชมพูทวีปน้อยกลับมีชื่อเสียงที่มาจากเจ้าที่ซึ่งเป็นเทพวายุ เจ้าที่องค์นี้ไม่รักษาหน้าที่ ไม่กระทำเรื่องสำคัญ กลับชื่นชอบการทำนายถามไถ่ฟ้าเป็นพิเศษ ถึงแม้เขาจะถือกำเนิดในชมพูทวีป ทว่าไม่ชอบสวดมนต์ภาวนา กลับเชี่ยวชาญศาสตร์แห่งการทำนายดวงชะตาดีร้ายได้เป็นอย่างดี ดินแดนแห่งชมพูทวีปน้อย ตะวันออกมีเทือกเขาหนาม ตะวันตกมีเขาเจ็ดวิบัติ ล้วนเป็นสถานที่อันตรายร้ายแรงทั้งสิ้น ผู้สัญจรไปมาน้อยมาก เจ้าที่จะเฝ้าครองกลางพื้นที่นั้น ทุกครั้งที่พบผู้ผ่านมาเยือน ก็จะฉุดบังคับให้ทำนายดวงชะตา อ้างว่าแก้ดวงได้ แล้ววางกับดักล่อลวง เดิมผู้สัญจรต่างก็แสวงหาโชคดี และหลีกเลี่ยงภัยอันตราย แต่กลับไม่ทราบว่าได้ตกลงสู่หลุมพรางของเจ้าที่เข้าให้แล้ว วันหนึ่ง มีนักเดินทางผ่านมา เจ้าที่ก็บังคับให้ทำนายดวงชะตาเช่นเคย พบว่าเป็นลางร้าย นักเดินทางหวาดกลัวยิ่งนัก ขอร้องให้เจ้าที่ช่วยแก้ไข เจ้าที่แสร้งทำตัวให้ดูลึกลับ กล่าวว่า มีวิธีลับซึ่งสามารถเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีได้ แต่ต้องใช้เงินจำนวนมาก นักเดินทางหลงเชื่อ ยอมมอบทรัพย์สินทั้งหมด เจ้าที่จึงชี้ทางแคบคดเคี้ยวให้รีบเดินไปตามทางนั้น นักเดินทางเดินไปตามที่บอก ก็ผ่านเทือกเขาได้อย่างปลอดภัย และข้ามภูเขาไป เจ้าที่เห็นดังนั้นก็หัวเราะแล้วกล่าวว่า ศาสตร์แห่งการเสี่ยงทาย หาใช่อยู่ที่คำทำนายไม่ แต่ขึ้นอยู่กับใจของคน หากใจแน่วแน่ ไม่ว่าเส้นทางใดก็คือเส้นทางแห่งโชคดี เมื่อเรื่องนี้ลือออกไป ทุกคนรู้สึกประหลาดใจมาก นับตั้งแต่นั้น ผู้คนที่ผ่านไปมาต่างก็ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้ทำนายดวงชะตากับเจ้าที่ ทำนายทายแก้ลิขิตฟ้า แซงท่องโลกาจัดกลลวง เย้ยหยันผู้คนงมงายดวง ดีร้ายทั้งปวงอยู่ที่ใจ เจ้าที่ชมพูทวีปน้อย